สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันสักหน่อยนะครับสำหรับ เช้าวันที่ 19 เมษายนนะครับก็เพิ่งผ่าน วันเกิดของผมไปก็คือเมื่อวานนะครับก็เพิ่งผ่านไปนะครับก็ ปีนี้ก็ครบ 49 ปีบริบูรณ์นะครับก็ ไม่ขออะไรมากมายขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอนะครับอ่ะ ไปดูข่าวครับ นะข่าวที่จะหยิบมา พูดคุยกันในวันนี้นะครับผมเอามาจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail ที่ เป็นสื่อที่ก็ต้องยอมรับว่า แม่นยำนะครับแล้วก็เที่ยงตรงพอสมควรนะครับก็คือ ข่าวนี้นะครับเขียนโดยคุณ ยาซีนซามานนะครับก็เป็นนักข่าวของทาง The Daily Mail นะครับของทางอังกฤษนะครับก็ แน่นอนครับ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาคุณอาจจะเห็นข่าวของทางเจอร์เก้น คล็อปป์ นะครับซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็ จะบอกว่าไง วางมือไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับตอนนี้เขารับงานที่เรดบูลซาบวก เรดบูลนะครับกลุ่มของทาง เขาเรียกอะไร เป็น กลุ่มทุนกลุ่มนี้มันเป็นมีหลายสโมสรนะครับ มีหลายสโมสรนะครับก็คือเป็นทาง ดูแลในเรื่องของภาพลักษณ์ปรัชญา การซื้อขายอะไรพวกนี้ครับก็คือ ทางเจนคอปดูแลนะครับแล้วก็มีข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยคือทาง เว็บไซต์ UOL ของทางบราซิลเนี่ยครับก็ลงข่าวก็ประมาณว่าเจคอบเนี่ยไม่มีความสุขกับทางเลสบูนะครับแล้วก็ กำลังคิดถึง การกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนะครับก็มีข่าวพัวพันทั้ง เรอัล มาดริดที่ตอนนี้ฟอร์มไม่ดี กับ ทีมชาติบราซิลเพิ่งปลดโค้ชไปล่าสุดเลยนะครับสำหรับทีมชาติบราซิลนะ ก็ ทาง UOL เนี่ย ก็ อธิบายว่าก็ประมาณว่า เจนคอปเนี่ยได้คุยกับทาง เรอัล มาดริดนะครับตัวแทนของคอปเนี่ยคุยกับทางเรอัล มาดริดแล้ว นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง UOL เนี่ยก็ให้เหตุผลประมาณนี้นะครับ ล่าสุดเลยเมื่อเช้านี้เองนะเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ทางตัวแทนของเจเกนคอปครับ ทางตัวแทนของเจนคอปเนี่ยมาร์ค โคซิเก้ นะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ นะครับว่าทาง เจนคอปเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับทาง เรอัล มาดริด รวมถึง ทีมชาติบราซิลด้วยนะครับเจนคอปเนี่ยยัง ไม่พร้อมที่จะรับงานในบทบาทของ ผู้จัดการทีมที่ต้องมาคุมทีมข้างสนามนะครับซึ่งตอนนี้ เราต้องยอมรับนะครับว่าคาร์โล อันเชลอตติเนี่ย เก้าอี้เนี่ยเริ่มสั่นคลอนอันเชลอตติเนี่ยคุมเรอัล มาดริดมาก็ยังเหลือสัญญาอีก1ปี นะล่าสุดพวกเขาเนี่ยตกรอบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8รอบ16ทีมสุดรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแพ้อาร์เซนอล นัดแรกแพ้ 3-0 ที่เอมิเรตเลยนะครับแล้วก็แพ้ในบ้านอีก 2-1 นะครับทำให้ ผลรวมสกอร์เนี่ย 5-1 นะครับก็แน่นอนครับทาง เปเรสเนี่ย ผู้บริหารของทางเรอัล มาดริดเนี่ยก็มองว่า มันอาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนเลือดนะครับทั้งโค้ชเอง รวมถึง ผู้เล่นเองนะครับอาจจะต้องมีการถ่ายเลือดนะครับซึ่ง ข่าวเนี่ยก็มองว่า เจนคอปเนี่ยเหมาะสม แต่คุณต้องยอมรับนะว่าเจนคอปเนี่ย คือเน้นการสร้างทีมมากกว่าที่จะ ไปดึงซูเปอร์สตาร์นะครับแล้วก็เจนคอปเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทีมที่ต้องการ ความเขาเรียกอะไรความสำเร็จแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะคือเข้าปุ๊บมีความสำเร็จเลย แบบเนี้ย เจนคอปเนี่ยจะไม่ค่อยชอบแล้วก็เจนคอปเนี่ยไม่ชอบการทำงานที่ เขาเรียกอะไรอะ ที่ผู้บริหารบอร์ดบริหารเนี่ยมากดดันแล้วก็มาชี้นำเจนคอปไม่ชอบนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเจนคอปไม่ชอบนะครับก็คือการทำงานของเขาเนี่ยเขามีแนวทางที่ชัดเจนสำหรับเจนคอปนะครับก็ มีโอกาสที่ นะ จะคุมเรอัล มาดริดแต่ทาง บอร์ดเนี่ยก็ คือทางเรอัล มาดริดเนี่ยยังไม่ได้ ออกมาปฏิเสธนะหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าตัวแทนของทางเจนคอปเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับสำหรับรายงานที่ เจนคอปจะ ไปคุมเรอัล มาดริดนะครับก็แน่นอนครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเอเย่นของทางเจนคอปเนี่ยมาร์ค โคซิเก้เนี่ยก็ระบุไปแล้วครับว่าเจนคอปเนี่ยยังไม่สนใจที่จะกลับมาคุมทีมข้างสนาม นะในฤดูกาลหน้านี้นะก็ ต้องยอมรับครับว่า เรอัล มาดริดก็อาจจะแห้วไป แต่ผมเชื่อว่าเรอัล มาดริดเนี่ยไม่ได้สนใจเจอร์เก้น คลอป ผมเชื่อเนี่ยลึกๆนะ ผมเชื่อเจอร์เก้น คลอป ถ้า เรอัล มาดริดต้องการโค้ชผมมองไปว่า ทางซาบี อลอนโซเนี่ย จะเป็นตัวเลือกแรกของพวกเขา นะของพวกเขา นะครับเพราะว่า 1 ซาบี อลอนโซเนี่ยคุมเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้นะครับนักเตะในเกรด B แล้วมาทำเป็นเกรด A แต่นักเตะของเรอัล มาดริดเนี่ยมัน A บวก A บวกทั้งนั้นนะครับแล้วก็ การคุมทีมเนี่ย ทาง ซาบี อลอนโซเนี่ย อาจจะเหมาะกว่านะผมเชื่อว่าเปเรสมองอย่างนั้น นะครับแต่ว่าเจนคอปเนี่ย ที่มันมีชื่อของเจนคอปเข้ามาเนี่ยคือถ้า ทางเรอัล มาดริดมองเนี่ยคือผมมองว่าเรอัล มาดริดเนี่ย เขามองไปที่ประสบการณ์ของเจนคอป ที่เจนคอปเนี่ย มีมากกว่าซาบี อลอนโซแล้วก็ สไตล์การเล่นรูปแบบการเล่นและวิธีการเล่นเนี่ยมันจะไป คล้ายกับ บาร์เซโลนา <laughs> ของฟิกนะฟิก ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนานะครับก็ผมมองอย่างนั้นนะครับที่มันมีข่าวออกมาประมาณนี้แต่ผมเชื่อว่า ถ้าคาร์โล อันเชล็อตติไป คนที่จะมาก็คือซาบี อลอนโซ นะคอยติดตามกัน